สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงสดจากกรุงวอชิงตันนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้นะครับ กลุ่มรัฐอิสลาม ไอ เอส อ้างความรับผิดชอบในการโจมตีอิหร่าน และ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนี บลิงเคนบินด่วนไปตะวันออกกลางหวั่นสงครามอิสราเอลฮามาสบานปลาย จีนประณามเมียนมากรณีปล่อยให้ความขัดแย้งที่ชายแดนรุนแรงมากขึ้น ขณะที่เมียนมานั้นเตรียมปล่อยนักโทษเกือบหมื่นคนด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม นอกจากนั้นแล้วนะครับ โรงพยาบาลในสหรัฐบังคับใส่หน้ากากอีกครั้งหลังตัวเลขผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่และโควิดพุ่งขึ้น ช่วงท้ายรายการวันนี้ครับ เกมเมอร์วัย สิบสาม ปีชนะเกมตัวต่อในตำนานเตตริส ทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ คุณฟังครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวความรุนแรงในอิหร่านนะครับ ตอนนี้มีความคืบหน้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการโจมตีด้วยระเบิดที่อิหร่านและมีผู้เสียชีวิตเกือบร้อยคนครับ ล่าสุดครับกลุ่มรัฐอิสลามหรือกลุ่ม ไอ เอส นั้นอ้างความรับผิดชอบในวันพฤหัสบดีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ที่มีการระเบิด สอง ครั้งในอิหร่านและมีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อย ราย ขณะที่ผู้คนนั้นกำลังร่วมงานรำลึกผู้นำทหารที่ถูกโดรนสหรัฐสังหารเมื่อ สาม ปีก่อนครับ ในแถลงการณ์บนแพลตฟอร์ม Telegram ผ่านสื่อพันธมิตร กลุ่ม ไอ เอส ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีกล่าวว่าสมาชิก ไอ เอส สอง รายจุดชนวนระเบิดที่ติดอยู่กับเข็มขัดเมื่อวันพุธ ท่ามกลางฝูงชนที่ร่วมงานรำลึกนายพลกาเซม สุไลมานีของอิหร่านที่ถูกสังหารในอิรักเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่งานครบรอบ สาม ปีของการเสียชีวิตของนายพลสุไลมานี บริเวณสถานที่ฝังศพที่เมืองเคอร์มานทางตะวันออกเฉียงใต้ของอิหร่าน ผู้นำอิหร่าน อายาโตลาคามินี และรองประธานาธิบดีอันดับหนึ่งโมฮัมหมัดมุกแบร์ต่างออกมากล่าวประณามและระบุว่าจะแก้แค้นผู้ก่อเหตุนะครับ รองประธานาธิบดีมุกแบร์กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่เมืองเคอร์มานว่าการตอบโต้ที่รุนแรงยิ่งจากน้ำมือของทหารของสุไลมานีจะถูกส่งไปยังผู้กระทำผิดครั้งนี้ ก่อนหน้านี้นะครับแหล่งข่าวรายหนึ่งที่ไม่ประสงค์จะออกนามบอกกับสื่อ ไอ อาร์ เอ็น เอ ของรัฐบาลอิหร่านว่าระเบิดที่เกิดขึ้นที่สุสานที่เมืองเคอร์มานซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายพลสุไลมานีนั้นเป็นผลของการก่อเหตุโดยมือระเบิดพลีชีพ ด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติกล่าวประณามเมื่อวันพุธว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการก่อวินาศกรรมที่ขี้ขลาดและส่งสารแสดงความเสียใจต่อญาติและผู้บาดของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตและต่อรัฐบาลอิหร่านนะครับ ทางการอิหร่านเรียกร้องให้มีการประท้วงครั้งใหญ่ในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่จะมีพิธีศพกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด ทั้งนี้กลุ่ม ไอ เอส เคยอ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ศาสนสถานนิกายชีอะห์ในอิหร่านซึ่งครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต สิบห้า คนนะครับและเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด กลุ่ม ไอ เอส อ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุที่มือระเบิดโจมตีรัฐสภาอิหร่านและสุสานอโยตลารูโฮลาโคไมนีผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับเราจะไปต่อกันที่ตะวันออกกลางนะ
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบินด่วนเลยนะครับไปตะวันออกกลางเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับก็สืบเนื่องมาจากการที่ การโจมตีในฉนวนกาซาที่ขยายวงนะครับทำให้กระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ยนำโดยรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเร่งเดินทางไปตะวันออกกลางอีกครั้งเพื่อหวังลดระดับความขัดแย้งครับ กระทรวงสาธารณสุขกาซาระบุนะครับว่าการโจมตีระลอกล่าสุดของอิสราเอลที่เกิดขึ้นที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซา ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สิบสี่ คนในวันพฤหัสบดีและในกลุ่มผู้เสียชีวิตนั้นมีเด็กอยู่ด้วยจำนวน เก้า คนครับ อิสราเอลไม่ได้ออกมาให้ความเห็นโดยตรงเกี่ยวกับรายงานการปฏิบัติการโจมตีครั้งล่าสุดแต่รายงานเพียงว่ามีการทำปฏิบัติการทางอากาศที่เมืองดังกล่าวและได้สังหารนักรบกลุ่มติดอาวุธฮามาสสามรายที่พยายามวางระเบิดโจมตีฝ่ายตนขณะที่ปฏิบัติการทางภาคพื้นดินสังหารนักรบฮามาสอีกสองรายได้ในบริเวณใกล้ๆกัน การเร่งโจมตีทางอากาศโดยอิสราเอลดำเนินต่อไปหลังฮัสซาน นัสราลาผู้นำกลุ่มเฮสบอลลาระบุเตือนระหว่างแถลงการผ่านโทรทัศน์ไม่ให้อิสราเอลโจมตีเลบานอนซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่มติดอาวุธนี้โดยระบุว่าถ้าหากศัตรูคิดจะทำสงครามในเลบานอนเราจะต่อสู้โดยไม่ลังเลโดยปราศจากกฎเกณฑ์และปราศจากข้อจำกัดใดๆคำเตือนของนัสราลามีออกมาไม่กี่วันหลังอิสราเอลส่งโดรนโจมตีฐานปฏิบัติการฮามาสใกล้กับกรุงเบรุตและสังหารสมาชิกอาวุโสรายหนึ่งของกลุ่มติดอาวุธนี้ไปครับ ทั้งนี้กลุ่มเฮสบอลลาที่มีอิหร่านหนุนหลังเช่นเดียวกันกับกลุ่มฮามาสและถูกสหรัฐระบุว่าเป็นองค์การก่อการร้ายได้ทำการยิงจรวดเข้าใส่พื้นที่ทางเหนือของอิสราเอลมาตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมของปีที่แล้วขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเดินทางกลับไปยังตะวันออกกลางอีกครั้งในวันพฤหัสบดีในช่วงที่มีแรงกดดันจากนานาประเทศให้อิสราเอลเพิ่มความพยายามป้องกันการเสียชีวิตของพลเรือนในปาเลสไตน์อยู่โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ครับรายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อาวุโสรายหนึ่งของรัฐบาลสหรัฐว่าเอมอสโฮสไตน์ที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไปอิสราเอลด้วยเพื่อหวังช่วยลดความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและเฮสบอลลาขณะที่ฮาคานฟิดานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตุรกีบอกกับผู้สื่อข่าวว่าบลิงเคนจะร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ตุรกีในวันเสาร์ตามการเปิดเผยของสื่อท้องถิ่น กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยด้วยว่าสหรัฐยังคงมีความกังวลอย่างสูงมากเกี่ยวกับความเสี่ยงที่ว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสจะขยายวงไปสู่พื้นที่อื่นหลังมีการสังหารซาเลอัลอารูรีสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาสเมื่อวันอังคารในเลบานอนด้านกองกำลังรักษาการขององค์การสหประชาชาติในเลบานอนเอ่อเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับ ด้านสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติเตือนอีกครั้งว่ากาซากำลังใกล้เข้าสู่ภาวะเกิดภัยพิบัติด้านสาธารณสุขหลังตัวเลขผู้พลัดถิ่นหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ของกาซาเป็นจำนวนมากจนทำให้เกิดการระบาดของโรคต่างๆหนักขึ้นโดยรายงานข่าวระบุว่ามีการตรวจพบผู้ป่วยโรคติดต่อต่างๆถึงกว่า สี่แสน รายนับตั้งแต่การสู้รบเริ่มต้นขึ้นโดยราว หนึ่งแสนแปดหมื่น คนมีปัญหาด้านการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจขณะที่มีผู้ป่วยท้องร่วงท้องร่วงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน รายโดยราวครึ่งหนึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบครับคุณรัฐพล
ครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโรคระบาดต่างๆเนี่ยหลักแสนนะฮะใกล้จะ
ครับ
ห้าแสน แล้วด้วยนะฮะ สี่แสน รายก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลและเรายังคงมีข่าวสารต่างๆมารายงานอยู่เรื่อยๆนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีนกับเมียนมาคุณผู้ชม รัฐบาลปักกิ่งนั้นก็ได้แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงนะครับในวันพฤหัสบดีที่การสู้รบในเมียนมานั้นส่งผลให้มีชาวจีนได้รับบาดเจ็บพร้อมระบุว่าจะมีการดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็นนะครับเพื่อปกป้องประชาชนของตนหลังจากที่มีการยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนจากเมียนมาเข้ามาอย่างจีนนะครับ สื่อจีนหลายแห่งรายงานเมื่อวันพุธว่ากระสุนปืนใหญ่ที่ตกเข้ามายังเมืองหนานซานมณฑลยุนนานซึ่งอยู่ติดกับเมียนมานั้นเกิดระเบิดและทำให้มีประชาชนหลายคนได้รับบาดเจ็บนะครับสื่อ เอ เอฟ พี รายงานว่ายังไม่สามารถทำการตรวจสอบประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่และยืนยันว่าภาพที่ถูกแชร์ทางสื่อสังคมออนไลน์ในเรื่องนี้เป็นของจริงหรือไม่เช่นกันนะครับ ในแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับผู้สื่อข่าวสอบถามหวังหวินหวนปินโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ได้คำตอบครับว่าจีนนั้นแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงที่ความขัดแย้งที่มีการใช้อาวุธทำให้ชาวจีนนั้นได้รับบาดเจ็บและเขาบอกว่าจีนนั้นได้เรียกร้องไปอีกครั้งให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยุติความเป็นปรปักษ์ต่อกันทันทีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับพันธมิตรกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยนั้นได้เข้ายึดพื้นที่หลายแห่งและศูนย์กลางต่างๆตามแนวชายแดนเมียนมาที่มีความสำคัญด้านการค้าและเศรษฐกิจกับจีนและนักวิเคราะห์ให้ความเห็นครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความท้าทายทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลทหารเมียนมาต้องเผชิญนับตั้งแต่โค่นอำนาจรัฐบาลพลเรือนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเมื่อสามปีก่อนนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับกรุงปักกิ่งเปิดเผยว่าทางตนนั้นได้เป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างกองทัพเมียนมาและพันธมิตร กลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยต่างๆและได้บรรลุข้อตกลงการหยุดยิงชั่วคราวแล้วนะครับแต่นะครับเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างสองฝ่ายในเมียนมาก็ยังคงดำเนินต่อไปในพื้นที่รัฐฉานและสัปดาห์ที่แล้วสถานทูตจีนได้ขอให้ประชาชนของตนอพยพออกจากพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ติดกับเมียนมาเนื่องจากมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยนั่นเองนะครับ คุณเยี่ยมยุทธมีอีกข่าวหนึ่งจากเมียนมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเคลื่อนไหวของรัฐบาลทหารเมียนมานะครับ ที่มีแผนจะปล่อยตัวนักโทษจำนวน เก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง คน ภายใต้แผนนิรโทษกรรมเพื่อเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพ ตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างอิงสื่อรัฐบาลเมียนมาในวันพฤหัสบดีครับ รัฐบาลทหารเผยแพร่ประกาศแผนดังกล่าว ผ่านสื่อของตนโดยมีเนื้อความว่าด้วยความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์กับนานาประเทศไว้ และเหตุผลด้านมนุษยธรรม นักโทษชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยสิบสี่ คนจะได้รับการอภัยโทษด้วย และกล่าวด้วยครับว่าทุกคนจะถูกส่งตัวกลับ สื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งไปยืนรอที่ด้านหน้าเรือนจำอินเซงในนครย่างกุ้งครับคุณรัฐพลเพื่อรอนักโทษที่จะได้รับการปล่อยตัวกันแล้ว
ครับ
ทั้งนี้รัฐบาลทหารเมียนมาได้จับกุมตัวผู้คนไปเป็นจำนวนมากนับตั้งแต่ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงอดีตผู้นำรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุด อย่างนางองซานซูจีที่ถูกพิพากษาจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีในข้อหาต่างๆ ตั้งแต่ปลุกระดมไปจนถึงการทุจริตการเลือกตั้งและคอร์รัปชัน โดยเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ด้านกองทัพเมียนมายืนยันว่านางองซานซูจีได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่มีศาลซึ่งมีความเป็นอิสระเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้ครับโดยปกติทางการเมียนมาจะมีการปล่อยตัวนักโทษบางส่วนเพื่อฉลองวันคล้ายวันที่ประเทศประกาศอิสรภาพจากการปกครองของอังกฤษครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธครับโอ้โหช่วงแรกของรายการวันนี้นั้นมีแต่ข่าวที่เข้มข้นข่าวหนักล้วนๆเลยนะครับท่านที่ต้องการกลับไปอ่านไปฟังนะครับรวมทั้งดูภาพข่าวที่น่าสนใจนั้นตามเราได้ที่เว็บไซต์
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับและอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube และ Facebook VOA Thai นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับติดตามเราได้ทั้งทางแพลตฟอร์ม X และ Instagram รวมทั้ง Twitter ด้วยครับ เอาล่ะข่าวหนักอีกสักข่าวหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปดูข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับเรื่องของยูเครนคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ เป็นยังไงครับ
เจ้าหน้าที่ของยูเครนแล้วก็องค์การนาโต้หรือว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะครับวางแผนที่จะร่วมประชุมกันในสัปดาห์หน้านะครับโดยมีจุดประสงค์คือเรื่องของการหารือประเด็นการโจมตีทางอากาศโดยรัสเซียเข้าใส่ยูเครนซึ่งมีการยกระดับนะฮะแล้วก็ใช้โดรนรวมทั้งขีปนาวุธเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยทีเดียวนะครับ ดิลันไวท์นะครับโฆษกของนาโต้เปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้จะเป็นผู้เริ่มเปิดการประชุมสภานาโต้ยูเครนในวันที่สิบมกราคมนะครับหลังมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนโดยรัสเซียเมื่อไม่นานนี้ เจ้าหน้าที่ยูเครนพยายามผลักดันให้ประเทศพันธมิตรช่วยเสริมสร้างศักยภาพความสามารถของระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้ตนมากขึ้นนะครับขณะที่รัสเซียนั้นใช้ยุทธวิธียิงถล่มด้วยขีปนาวุธและส่งโดรนจำนวนมวลมากเข้ามาโจมตีตามเมืองต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัสเซียโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงมากอย่างน้อยเป็นเวลาสองคืนโดยหนึ่งในเป้าหมายหลักคือกรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนนั่นเองนะครับ เดมิทรี คูเลบารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยูเครนกล่าวเมื่อวันพุธว่าประเด็นหารือหลักๆที่การประชุมสภานาโตยูเครนนั้นจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศพร้อมระบุว่าการหารือที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสัญญาณสำคัญนะครับของความสามัคคีในระดับยูโรแอตแลนติกท่ามกลางการยกระดับความโหดเหี้ยมของรัสเซียนั้นเป็นคำกล่าวของคูเลบานะครับ และเมื่อวันอังคารนะครับ รัฐมนตรีผู้นี้ก็เพิ่งเรียกร้องให้ประเทศพันธมิตรช่วยส่งระบบป้องกันทางอากาศและอาวุธยุทโธภัณฑ์อื่นๆมาให้ยูเครนเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งช่วยจัดหาโดรนและก็ขีปนาวุธที่มีวิถียิงไกลกว่าสามร้อยกิโลเมตรให้กับกองทัพกรุงเคียฟอีกด้วย นอกจากนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนยังพยายามขออนุมัติให้มีการใช้สินทรัพย์ที่ ต่างประเทศยึดมาจากรัสเซียเอาเงินเนี่ยมาช่วย กรุงเคียฟในการรับมือกับมอสโกและให้มีการโดดเดี่ยวทางการทูตรัสเซียด้วยนะครับ ยูเครนนั้นรายงานในวันพฤหัสบดีครับว่ารัสเซียยังคงเดินหน้าทำการโจมตีทางอากาศเข้ามาแต่ระบบป้องกันการโจมตีของตนก็สามารถยิงโดรนสองลำที่ถูกส่งมา เมือง คาเมลเนสกีตกลงได้นะครับกองทัพของยูเครนเปิดเผยครับว่าการโจมตีระลอกล่าสุดของรัสเซียนั้นมีการใช้ขีปนาวุธนำวิถีสามลูกที่มีเป้าหมายที่ คาร์คิฟและดอนเนสด้วยนะครับ เอาละครับจากเรื่องราว ภูมิภาคที่มีความขัดแย้งหลายจุดนะฮะ
ครับ
มาที่ตลาดหุ้นของสหรัฐกันบ้างหลายคนเนี่ยรอคอยว่าหุ้นจะ ขึ้นต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้วหรือไม่นะครับปรากฏว่า ดัชนีต่างๆนะครับมีทั้งปิดบวกและปิดลบคุณผู้ชมทางดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดบวก สิบจุดหนึ่งห้า จุดนะครับมาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบจุดสามสี่ เอส แอนด์ พี ติดลบฮะลบ สิบหกจุดหนึ่งสาม จุดมาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบแปดจุดหกแปด NASDAQ ลดลง แปดสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบจุดสามศูนย์ ราคาทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพัน กับอีก ห้าสิบ ดอลลาร์และ เก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่ค่าเงินบาทนั้น หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ครับ ข่าวสุขภาพคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยผู้คนเริ่มเห็นใส่หน้ากาก อนามัยกันมากขึ้นในกรุงวอชิงตันแล้วก็คล้องจองกับเหตุการณ์ที่เราเห็นมากับตาเนี่ยก็คือว่ามีกฎของการสวมหน้ากากในโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้ผมเดินทางไปไหนมาไหนทางรถประจำทางรถไฟใต้ดินเนี่ยก็เห็นคนสวมหน้ากากเยอะขึ้นจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ในภาพใหญ่นะครับมีรายงานข่าวว่าตัวเลขผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า รวมถึงโรคอื่นในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นในช่วงเทศกาลวันหยุดที่ผ่านพ้นไปทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งบังคับให้ผู้ป่วยที่มารับการรักษารวมถึงคนที่มาเยี่ยมนะครับต้องสวมหน้ากากป้องกันใบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับ สำนักข่าว เอ พี ก็รายงานนะครับสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากมองว่าเป็นการระบาดในฤดูกาลนี้ซึ่งอาจจะไม่ร้ายแรงเหมือนกับในฤดูหนาวของปีก่อนๆแต่อย่างไรก็ตามโอกาสของการพบผู้ป่วยจำนวนหลายแสนคนที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมทั้งการเสียชีวิตของผู้คนหลายพันก็ยังคงมีอยู่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนครนิวยอร์กออกกฎบังคับให้ผู้ที่เข้ามายังพื้นที่โรงพยาบาลรัฐจำนวน สิบเอ็ด แห่งต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับที่นครลอสแองเจลิสและรัฐแมสซาชูเซตส์มีโรงพยาบาลหลายแห่งในสหรัฐเช่นกันนะครับออกกฎให้เจ้าหน้าที่และพนักงานของตนต้องสวมหน้ากากตั้งแต่หลายเดือนก่อนเพื่อเตรียมรับมือกับจำนวนผู้ป่วยที่จะพุ่งขึ้นในช่วงท้ายปี ทั้งนี้สถิติผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ในสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีการรายงานตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มสูงในสัปดาห์ก่อนวันคริสต์มาสในพื้นที่ สามสิบเอ็ด รัฐ ด้านแพทย์หญิงแมนดี้โคเฮนผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี กล่าวว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมก็คือการเร่งตัวเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามข่าวดีก็คือตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่ในสหรัฐน่าจะแตะจุดสูงสุดในช่วงปลายเดือนนี้ก่อนที่จะลดลงพร้อมเปิดเผยว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ในปีนี้เป็นผลมาจากไวรัสสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงจนอาจจะก่อให้เกิดการเสียชีวิตหรือต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเหมือนในบางปีทั้งนี้ครับถามว่าตรงไหนต้องใส่หน้ากากบ้าง ซี ดี ซี ก็แนะนำให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของเขตปกครองเคาน์ตี้ของตนเพื่อตัดสินใจว่าควรจะสวมหน้ากากหรือไม่หรือควรดำเนินการอย่างไรเพื่อป้องกันตนเองครับ ทั้งนี้รายงานที่อ้างข้อมูลจากทางการชี้ให้เห็นว่าในปีนี้อัตราการฉีดวัคซีนของประชาชนลดลงโดยมีผู้ใหญ่ชาวอเมริกันราว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับตามข้อมูลเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับคุณรัฐพล
ครับน่าสนใจนะว่าถ้าอันนี้คือโรงพยาบาลใช่ไหมถ้าสมมติว่าคนทั่วไปกลับมาใส่หน้ากากหรือว่าต้องกลับมาใส่หน้ากากตามกฎเกณฑ์ใหม่เนี่ยจะมีผลกระทบด้านสังคมอย่างไรนะฮะนี่ต้องไปดูกันเอาละครับตอนนี้พักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สนใจด้านวิดีโอเกมอย่าลืมติดตามครับ
ใช่ครับ
Voice of America, V O A, Washington.
ครับคุณผู้ชมก่อนที่จะปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยผู้พิชิตเกม เตตริส เกมสุดยอดในตำนานนะครับของเด็กยุค เก้าสิบ แล้วก็เจนถัดๆมามาที่เรื่องของกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมวิดีโอเกมในประเทศจีนกันครับทางการจีนนั้นได้ปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับที่ดูแลเรื่องกฎระเบียบเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมไม่นานครับหลังจากหุ้นในภาคธุรกิจนี้เนี่ยเจอแรงขายอย่างหนักครับเพราะว่านักลงทุนกังวลว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องด้านการกำหนดและออกกฎต่างๆเนี่ยจะเข้มงวดเกินไปไหมนะครับตามรายงานของ Reuters ที่ออกข่าวพิเศษในเรื่องนี้โดยอ้างแหล่งข่าวห้ารายนะครับ เฟิงชิสินนะครับผู้ที่ถูกปลดนะฮะในสัปดาห์ที่แล้วนั้นเขาเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานของพรรคคอมมิวนิสต์ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่มีชื่อว่า National Press and Publication Administration ชื่อย่อๆภาษาอังกฤษว่า เอ็น พี พี เอ นะครับทำหน้าที่กำกับดูแลอุตสาหกรรมเกมของจีนคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
รอยเตอร์ติดต่อไปยังสำนักงานข้อมูลข่าวสารของสภาแห่งรัฐจีนที่ปกติแล้วจะรับผิดชอบเรื่องการตอบคำถามสื่อแต่ว่าไม่ได้รับการติดต่อกลับโดยทันทีนะครับแล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับนายเฟิงได้โดยตรงเพื่อขอความเห็นในเรื่องนี้สื่อแห่งนี้รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวห้ารายที่บอกว่าการปลดเฟิงในโยงใยกับกฎที่ เอ็น พี พี เอ ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งทำให้ราคาหุ้นของหลายบริษัทในอุตสาหกรรมเกมเช่น Tencent นั้นดิ่งลงนะครับ หลังมีข่าวเรื่องกฎใหม่ของหน่วยงาน เอ็น พี พี เอ หุ้นของ Tencent ตกลงนะครับคิดเป็นมูลค่าการตลาดที่ฮวบไปถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวคุณผู้ชม แหล่งข่าว ได้ปฏิเสธนะฮะที่จะเปิดเผยตัวตนเพราะว่าทางการปักกิ่งนั้นยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการปลดเฟิงออกจากตำแหน่งนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ผู้นี้เป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนเวลามีงานสัมมนาเสวนาเกี่ยวข้องกับความพยายามกำกับดูแลอุตสาหกรรมเกมนะครับเช่นกฎการยืนยันตัวตนที่แท้จริงของผู้เล่นแล้วก็เรื่องของการอนุมัติเกมใหม่ๆสู่ท้องตลาดนะครับทั้งนี้มาตรการใหม่ๆของ เอ็น พี พี เอ นั้นมีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ลดนะฮะการใช้เงินจูงใจการใช้รางวัลจูงใจให้คนออกมาเล่นเกมนะครับและความกังวลในหมู่นักลงทุนเนี่ยก็ทำให้เกิดแรงขายหุ้นในภาคธุรกิจนี้ จนมูลค่าการตลาดของบริษัทเกมที่ใหญ่ที่สุดสองแห่งของจีนหายไปรวมกัน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์คุณผู้ชม นักวิเคราะห์นะฮะบอกว่าแผนออกมาตรการใหม่ๆของ เอ็น พี พี เอ นั้นไปสะกิดแผลที่คนเคยหวาดกลัวในช่วงที่จีนเนี่ยมีการออกกฎมากมายเกี่ยวกับกลุ่ม ไอ ที นะฮะแล้วก็เป็นการบั่นทอนความมั่นใจของนักลงทุนโดยเฉพาะยิ่งในเวลานี้นะฮะที่รัฐบาลปักกิ่งนั้นพยายามที่จะกระตุ้นภาคเอกชนเพื่อช่วยเศรษฐกิจที่กำลังชะลอลงนะครับ หลังการประกาศที่สั่นคลอนวงการเกมนะฮะ เอ็น พี พี เอ ก็ปรับถ้อยคำให้อ่อนลงคุณผู้ชมโดยระบุว่าตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาอย่างจริงจังในเครื่องหมายโค้ดนะก่อนที่จะรับทราบมุมมองของประชาชนอย่างครบถ้วนนะครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทางการจีนนั้นออกข้อกำหนดนะครับให้ มีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมนี้ครั้งใหญ่นะครับเช่นการจำกัดผู้เล่นว่าต้องอายุ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วก็ระงับการอนุมัติเกมใหม่ๆยาวนานถึง แปด เดือนนะครับเพราะว่ากังวลเรื่องการติดเกมงอมแงมนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละครับข่าวส่งท้ายวันนี้นะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ทำลายสถิตินะชนะเกมเตตริสได้
ใช่ครับคุณรัตพลเกมที่พวกเราเล่นกันมาหลายทศวรรษนะครับโดยไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของเกมอยู่ที่ไหนตอนนี้มีคนที่พบจุดจบของเกมนี้แล้วนะครับและเขาคนนั้นคือเกมเมอร์วัย สิบสาม ปีตามการรายงานของสำนักข่าว เอ พี ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนะครับคุณรัตพลผู้เล่นเกมที่ชื่อวิลลิสกิฟสันที่ใช้ชื่อในเกมว่า Blue Scuti สามารถเรียงตัวต่อไปจนถึงด่านที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องเรียกว่าไกลมากนะครับก่อนที่จะเกิดสิ่งที่คนในวงการเรียกกันว่า Kill Screen นั่นหมายถึงจุดที่ระบบปฏิบัติการของเกมเนี่ยมันถูกผลักไปจนถึงขีดจำกัดจนไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ
อืม ครับ
เอ่อคนที่ไม่เคยเล่นเกม Tetris หรือว่าคนที่อาจจะไม่คุ้นกับวงการเกมอาจจะงงว่าแล้วเล่นต่อไม่ได้แล้วมันยังไงนะครับ
ทำไมถึงเป็นความสำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าภาพที่ ท่านที่ดู live stream อยู่ตอนนี้ที่เห็นว่าหน้าจอเกม Tetris มันค้างเนี่ย kill screen นะครับเป็นสิ่งที่คนในวงการเกมเนี่ยถือได้ว่าผู้เล่นคนนั้นประสบความสำเร็จในการเอาชนะเกมหนึ่งเกมนะครับโดยเฉพาะเกม Tetris เนี่ยที่เป็นเกมเรียงตัวต่อลงมาแล้วก็ต้องกำจัดตัวต่อลงไปทีละแถวทีละแถวเนี่ยมันไม่มีจุดจบที่ชัดเจนนะครับดังนั้นการเล่นจนมันตันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จและถือว่าเล่นจบนะครับ เอ่อข้อเขาเรียกว่าข้อเสนอนี้นะครับถูกยอมรับโดยมายาโรเจอร์สประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Tetris ซึ่งเป็นผู้ผลิตเกมนี้นะครับซึ่งในปีนี้จะฉลองอายุครบสี่ทศวรรษก็ออกแถลงการสืบเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับ Blue Scuti ที่ประสบความสำเร็จอันยอดเยี่ยมที่ได้หักล้างทุกๆการคาดเดาเรื่องขีดจำกัดของเกมระดับตำนานเกมนี้ที่มีมาทั้งหมดครับคุณรัฐพลไม่ทราบว่าเคยเล่นเกม Tetris ไหมครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นเกมคู่ชีวิตเลยก็ได้นะช่วงเด็กๆเพราะว่ามือเนี่ยติดกับเกมบอยตลอดเวลาเลยตอนเด็ก
คู่ชีวิตเลย ใช่แล้วผมก็เคยเล่นเกมนี้นะแต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันเกมบอยเพียงแต่ว่า
ๆครับ
รู้หรือไม่ว่าเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่หมูนะครับเพราะว่านอกจากเล่นไปสักพักนึงเนี่ยตัวต่อมันจะไหลลงมาเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วตลอดสี่ทศวรรษของความพยายามในการจะเคลียร์เกมนี้ของมนุษยชาตินะครับก็พบว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งตัวต่อเนี่ยก็ไหลลงเร็วขึ้นรวมถึงบางด่านเนี่ยตัวต่อมันก็จะมีสีผสมกันจนบางทีมองแยกไม่ออกนะครับระหว่างสีตัวต่อกับสีพื้นหลังซึ่งทำให้การไปถึงจุดจบของเกมนี้เนี่ยโอ้ยิ่งยากมาก
ครับ ใช่
จนกระทั่ง ใน ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือ ระหว่างที่มนุษย์เนี่ยหาทางเคลียร์เกมนี้เนี่ยเขาก็คิดค้นเทคนิคนู่นนี่นั่นในการที่จะทำให้มือตัวเองเนี่ยมันขยับเร็วให้ทันกับไอ้ตัวต่อที่ร่วงลงมานะครับแต่ว่าถึงจุดหนึ่งความพยายามของมนุษย์เนี่ยจะถึงจุดที่ยาก เกมอาจจะยากเกินไปนะครับก็เลยมีการประดิษฐ์ เอ ไอ ที่เอาไว้เล่นเกมนี้โดยเฉพาะที่ชื่อว่า Stack Rabbit นะครับ
ครับ
เอามาลองเล่นเกมนี้ดูว่ามันจะไปถึงจุดสิ้นสุดตรงไหนนะฮะซึ่งตัว Stack เอ ไอ เนี่ย Stack Rabbit เนี่ยก็สามารถเอาชนะเกมด้วยการสร้าง Kill Screen ได้ในด่านที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าหนูน้อย Blue Scuti เนี่ยจะแพ้ เอ ไอ นะครับเพราะว่าเวอร์ชั่นที่ เอ ไอ เล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชันดัดแปลงส่วนเวอร์ชันที่ Blue Scuti เล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชันต้นตำรับนะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันที่คุณรัตพลเล่นใน
อ๋อครับ อืม
Nintendo นะฮะ
ครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ สิ่งที่วิลลิสหรือ Blue Scuti สามารถทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วก็ อากัปกิริยาของน้องเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความดีใจนะครับที่น้องเนี่ยดูแทบจะหายใจไม่ทันนะในข่าวภาษาอังกฤษใช้คำว่าเกือบจะเป็น hyperventilation
อืม
แล้วก็พูดคำว่าโอ้พระเจ้าซ้ำไปซ้ำมานะครับหลังจากนั้นพอเริ่มควบคุมตัวเองได้เขาก็ตะโกนออกมาว่าแทบจะไม่รับรู้ความรู้สึกของนิ้วตัวเองนะครับ
อืม
สะท้อนถึงความยากของมันนะครับในการที่จะมาถึงด่านนี้ได้ก็นิ้วชากันไปนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่าตัวเลขของด่านลึกแค่ไหนเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับจอ Q Screen ว่า
ครับ
เอาจนเกมเนี่ยไปต่อไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องราวนะครับที่นำมาเสนอกันและเรา ต้องลาไปก่อนนะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
แต่ฟังเกมเมอร์สองคนสนทนากันเรื่องเกมนี้ได้อารมณ์จริงๆได้เห็นภาพน้องสิบสามขวบใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่
ใช่ครับ
แสดงความดีใจมาก
ครับวันนี้
ในการชนะเกมที่โอ้ดิฉันดีใจกับคนออกแบบเกมนะ <laughs> ที่สามารถทำให้มันท้าทายแล้วทำให้คน
ครับ
เล่นได้ทั่วโลกอย่างสนุกสนานแล้วก็เล่นไม่เลิกและอยากจะเอาชนะนี่เป็น จิตวิทยาการออกแบบเกมที่โอ้นักออกแบบเกมต้องทำต้องทำเลยคือเล่นแล้วต้องติดเล่นแล้วให้เล่นต่อเล่นแล้วอยากเล่นเล่นแล้วเลิกไม่ได้ต้องการเอาชนะนี่คือสิ่งที่เขาทำสำเร็จอย่างยิ่งเลยและเห็นอาการของน้อง
ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของเอ่อเกมบางอย่างเขาเรียกว่าเกมที่เรียบง่ายแต่ว่าก็ยากนะครับเป็นเป็นจิตวิทยาเกมอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกจริงๆก็คือในยุคสมัยก่อนอาจจะ มีฐานคิดในลักษณะแบบนั้นแล้ววันนี้การรายงานข่าวสองเรื่องเราก็ได้เห็นทั้งเรื่องของด้านที่มีคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเล่นเกมและด้านที่มีความพยายาม ควบคุมนะครับผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะเห็นตรงนี้ก็คือเรื่องของความพอดิบพอดีนะครับในเรื่องของพื้นที่ตรงกลางในเรื่องของการเล่นเกมและการใช้เวลาไปกับเกมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะและคนที่ฟังข่าวนี้ก็อาจจะอยากจะบอกน้องสิบสามปีว่าเล่นเสร็จแล้วอาจจะต้องไปเรียนหนังสือนะซ้อมอย่างหนักมานิวิชาเนี่ยต้องไปทำหน้าที่ภารกิจหลักตัวเองต่อเดี๋ยวน้องๆวัยเดียวกันได้ยินแล้วก็คิดว่านี่คือเป้าหมายชีวิตสำคัญเป็นดีอกดีใจและตีข่าวไปทั่วโลกเดี๋ยวจะเข้าใจค่านิยมแบบนี้ผิดไปด้วยนะคะคุณเยี่ยมยุทธคุณรัฐพล
ครับ ต้องขอบคุณคุณธีระที่ให้ข้อคิดนี้ด้วยสำหรับผู้ใหญ่อย่างเรานะ
ครับ
<laughs> คืออะไรที่แบบเรียบง่ายอย่างเช่นแบบ เกมซูโดกุอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่ไม่ได้ยากมาก
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ให้เขาเรียกความพึงพอใจ คือมันไม่ได้ง่ายในระดับที่ง่ายจนเรารู้สึกว่าไม่สนุก แต่ว่าเป็นง่ายที่ให้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับมาเออว่าเออเราชนะก็เป็นสิ่งอันเนี้ยถ้าเราอยู่ในวัยที่ไม่ต้องเรารู้แล้วแหละว่าเล่นได้ขนาดไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลับสมองเหมือนกันแล้วก็ได้ความสนุกในเวลาเดียวกันครับ
ครับ
ค่ะและ